ครับผมพี่น้องก็สวัสดีครับผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับเนาะพอดี อ่าหน่อไม้ เหลือจาก ลูกค้าสั่ง พอดีเอามาเฮ็ดส้มไว้ครับผมตุนไว้ เพราะว่าคาดการณ์สถานการณ์ในภายภาคหน้านี่คือสิ หากับข้าวยากครับผม ตัวนี้ล้างน้ำสะอาด อ่าสามรอบแล้วครับผม เป็นไผ่กิมซุ่งครับผมปอกเปลือกแล้ววังใดๆนี่ครับผมนี่ ครับ <coughs> แบ่งพี่แบ่งน้องไปวังแรง อ่าเฮา อ่าน้ำสะอาดนะครับเนาะบางสูตรนี่บ่จำเป็นต้องเป็นคือไผนะครับเนาะพี่น้องอ่ะ พอเฮาล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วปุ๊บปุ๊บใส่เกลือแช่ไว้จักสามสิบนาทีครับผม สามสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อ สามสิบนาทียังแจ๋ว ทักทายกันนะครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องจากก่อนสวัสดีนะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห่งกันครับผมอ่าเอาสูตรเด็ดมาให้ครับพี่น้อง ใส่ไว้ นี่ครับผม ใส่ไว้สามสิบนาที สามสิบนาทีแล้วก็เอามาล้างออกกันครับผม ไปว่ากันเนาะ เอาลืมเปิดแฟลชจะเห็นหุงมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบง่ายๆครับผมบางคนบางท่านนี่เพิ่นสิแช่ไว้ข้ามคืนครับผมตัวนี้เป็นไผ่กิมซุ่ง อ่าตรงลืมแรงไต้หวันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตรงลืมแรงไต้หวันผมสิ ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ภูเขานี่สิเป็นอ่าหน่อเรียวๆตรงๆดองทั้งหน่อก็ได้ครับผมแต่ว่าต้องเอาเปลือกออกนะครับผมอ่า แต่ตัวนี้บ่าวน้องมันหน่อหน่ออ่อนก็เลยซอยออกมา แล้วเราก็ค่อย เอา ยัดขวดเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนแรกได้นะพี่น้องเนาะ บ่ทันแล้วได้นี่ครับผม สามสิบนาที สามสิบนาทีมาล้างออกให้สะเด็ด แล้วก็แช่ มันก็จะเป็นหน่อไม้ส้มเดี๋ยวคอยเบิ่งตามขั้นตอนนะครับเนาะเกลือเดี๋ยวผมแจ้เบิ่งก่อนครับ อืม ตัวนี้เราใส่เกลือแค่พอล้างออกซื่อๆครับผม เพราะว่าแต่ละสูตรนี่แช่ไว้ แช่น้ำเปล่าซื่อเด้อครับผมข้ามคืน แช่ไว้ข้ามคืนอืม เดี๋ยวค่อยมาบอกสูตรว่าตัวนี้เดี๋ยวผมไปล้างโลไว้ครับผม ลืมบอกไปครับผมเกลือนี่ก็ อ่า พอประมาณครับผม แล้วแต่สิใส่ แล้วแต่เฮาสิใส่ครับผมช่วงแรกเฮาแค่แช่สามสิบนาทีซื่อครับผมพี่น้องอ่าเนาะครับเนาะจำสูตรไว้ครับผมจำสูตรไว้ อ่ะ เดี๋ยวรอไว้ก่อนครับผม อาจจะว่าสามสิบนาทีเลยผ่านไปเลยมันก็สิน่าเกลียดเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันสามสิบนาทีอีหลีได้ไหมอ่ะ สามสิบนาทีผ่านไปเพิ่นว่าน่าเกลียดอ่ะรออีกครับผมแป๊บนึงครับดนเติบแล้วพี่น้อง บ่แม่นว่าเติบแล้วครับผมสามสิบนาทีกว่าจนล้างถ้วยล้างโถเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่ อ่าวิธีการเฮา ที่เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่คือเพื่อที่จะ คือช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องหน่อไม้มันหลายแม่นบ่ หน่อไม้มันเยอะ เราก็เอามาแปรรูปเป็นหน่อไม้ส้ม ครับผม ที่เฮาแช่น้ำเกลือคือเฮาล้าง ใส่น้ำ น้ำเปล่าไว้ค้างคืนนี่คือเพื่อ บางท่านนี่เอาไว้ค้างคืนเนาะพี่น้องเนาะของผมนี่คือ ใส่น้ำเปล่ากับเกลือพอประมาณครับผมสามสิบนาทีก็เอาขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำ ถนอมอาหารได้เป็นปีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับ แล้วก็อร่อยนำของผมมันเป็นกิมซุ่งกิมซุ่งคือแช่น้ำคือเพื่อที่จะให้ อ่า มันคือเป็นเป็นหน่อไม้คือออกค่อนข้างสิจืดเนาะพี่น้องเนาะอยากสิจืดแน่อืม มันบ่ได้แบบว่าเออ เป็นหน่อไม้ที่แบบขมปีหลีคือบางบางพันธุ์เนาะครับเนาะบางพันธุ์คือหน่อไม้ภูเขาหน่อไม้หยังก็ต้องต้มเอาน้ำออกก่อนบางเทื่อนะ แช่น้ำค้างคืนเลยพี่น้อง อ่า ขั้นตอนต่อไปคือ ผมต้องล้างน้ำอีกให้มันสะอาดครับผม ให้มันสะอาดเลย อีกจัก ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนครับผม อ่าให้มันสะเด็ดก่อนโอเคครับผม เดี๋ยวผมเอาไปล้างน้ำก่อนครับพี่น้อง ให้มันสะเด็ดก่อนเอาไปล้างอีกรอบนึงพอ เพราะว่ารอบก่อนนั้น ตอนผ่าหน่อไม้เนาะผมเอาไปล้างสามรอบแล้วพี่น้องอืมการถนอมอาหารเนาะกิมซุง เฮาก็คอยเบิ่งครับพี่น้อง แล้วพี่น้องก็สิฮู้เอง อันดับแรก มีวัตถุดิบคือหน่อไม้ไผ่จนเก็บหน่อไม้ไผ่แล้วจนล้างแล้วครับผมให้โถแห้งพอดีครับพี่น้อง รอสะเด็ดน้ำล้างอีกน้ำนึงครับ ครับผมเนาะพี่น้องหน่อไม้ส้มนะครับ ครับผม เอาจนสะเด็ดน้ำเบิ่งครับผมสะเด็ดน้ำเออ ล้างเกลือออกเรียบร้อยแล้วเนาะ โถก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำเปล่าเราต้องเตรียมน้ำเปล่า แล้วก็เกลือครับผมเกลือพอดีประมาณ หาว่าข้าวสารหรือข้าวเหนียวก็ได้ครับผม อ่าแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อน รอให้หน่อไม้สะเด็ดน้ำไปดีครับผมคอยเอา แช่ไว้ ข้ามคืนครับผม แล้วนะพี่น้องเนาะหลังจากสะเด็ดน้ำปุ๊บบ่าวน้องก็สิเอาเกลือใส่ครับผม ใส่ เกลือตัวนี้ ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็ เอาน้ำอันนี้ออกครับผมน้ำจากข้าวสาร อ่า คลุกให้เข้ากันก่อนครับผม แล้วเอาข้าวสารใส่ อืมคลุกให้เข้ากันแล้วครับเนาะ คลุกให้เขาให้เข้ากันเลย อ่า ผมมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะเป็นน้ำสะอาดครับผม น้ำเปล่า เอาแค่พอถ่วมพอเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วเฮาก็สิถนอมอาหารได้ดนครับผม อ่าปิดฝาให้สนิทครับผมไว้สัก ไว้สัก แล้วแต่พี่น้องเอาไว้ตะเลือตะเลยเลยก็ได้ครับผม อ่า เอาแค่พอท่วมนะครับ ทำนี่ก็พอดีพอประมาณเลยครับผม เดี๋ยวน้ำ ในไม้ไผ่เขาก็จะออกเองครับผมเอากับปิดฝาให้สนิท นี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เป็นแล้วครับผมสำหรับสูตรนี้ครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ปิดฝาสนิทครับผม อาจจะได้ก็ฝากติดตามผลงานนะครับเนาะกับเบาน้องแต่ก่อนสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแห้งถูกผูกันครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับเคล็ดลับเด็ดกับผมเบาน้องก็เอามาฝากพี่น้องครับผมสีว่าสิแกงหน่อไม้แกงโอ้ได้หลายอย่างครับผมมันโอ้พี่น้องมัน ผมโปรแกรมนี่มันตัดต่อกล่อง เวลาเฮาถ่ายขนาดบ่ได้ครับผม ขอตัวขออภัยแล้วนะครับพี่น้องเด้อสำหรับหน้าตาคนเฮ็ดสวนคนเฮ็ดเกษตรครับผม กินหลายเนี่ยก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะพี่น้องเอาแค่เฮาก็ได้สูตรแล้วครับผมว่าสิแกงส้ม เฮาคือดูแลการถนอมอาหารได้เป็นปีครับผม เสร็จแล้วเฮาก็ เอาหน่อไม้ใส่ขวดหรือว่าใส่หยังก็ได้ครับผมแต่ว่าตอนนี้เฮาดอง หลากหลายครับผมว่าเฮาใส่ขวดแปรรูปครับผม ได้ครับ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อใส่แค่พอถ่วมครับผมสำหรับก็ได้หน่อไม้ส้มไว้รับประทาน ตลอดทั้งปีแล้วครับผมโอเคครับผม โชคดีทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันครับผม น้ำเปล่าเกลือ เกลือนี่ประมาณทัพพีหนึ่งครับผมแล้วก็ น้ำเปล่าเอาแค่แค่พี่น้องมีหน่อไม้สำหรับเอาให้มันถ่วมครับผมให้มันถ่วมแล้วครับเด้อพี่น้องอ่า อ่าครับผม บ่ยากบ่ยากครับผมเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดอาหารได้หลายอย่างแกงหมก ได้หลายอย่างครับผมสารพัดนึกแล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดครับผมโอเคครับผม